วงการแพทย์ และท่านผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพ คงทราบมานานแล้วว่า การเดิน มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น เพิ่มสมรรถภาพของหัวใจ หลอดเลือด และปอด ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยให้ความดันโลหิตปกติ ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในร่างกาย ลดอาการปวดข้อและกล้ามเนื้อ ป้องกันและบรรเทาโรคเบาหวาน ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ร่างกายมีความสมดุลที่ดี เพิ่ม ความแข็งแรงทนทานของกล้ามเนื้อ ซึ่งที่กล่าวมานี้ ตรงกับพุทธดำรัส ในคัมภีร์ปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกาย พระสุตตันตปิฎก พระพุทธเจ้าได้ตรัสอานิสงส์ หรือประโยชน์ของการเดินจงกรมไว้ว่า มี5ประการ คือ 1. เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล 2. เป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียร 3. เป็นผู้มีอาพาธน้อยหรือมีโรคน้อย 4. อาหารที่บริโภคเข้าไป ย่อยง่าย และ 5. สมาธิที่ได้ในขณะเดินจงกรม จะตั้งอยู่ได้นาน วงการแพทย์ และท่านผู้